เริ่มเผาป่าแล้วมันก็เลยมีหมอกพอแบบเคยชัดด้วยแหละแต่มันต้องเป็นฤดูฝนนะครับมันถึงจะพอได้ ตั้งไก่ดีๆมันก็พอได้เห็นถึงบ้านดูเนาะ
น่าจะหู้นั่นแหลมว่าไอ้เจ้าแม่กวนอิมขาวๆน่ะ
น่าจะเป็นห้วยบะกั้ง
น่าจะแม่นเนาะ
ครับ
อ๋อถ้าจะแม่นเฮ้ยเจ้าแม่กวนอิม
ผมจะดีเหรอนี่ลมขนาดเลยนะครับหนาวเลยอะไปยืนนะ
ตอนนั้นก็ใส่ไปข้างบนแล้วก็ให้ดินสไลด์น่าแถวกิ่วสไตล์
นั่นนะ
ครับ แถวนั้นแถวกิ่วสไตล์แล้ว จะเข้าไปแล้วดินสไลด์
นั่นเหรอทางเพก็พอ
ถ้าขึ้นยอดนู้นนะเห็นแน่
มันจะมีสามชั้นนี่อันนี้ชั้นที่สองตรงนี้ก็พอเห็นวิวบ้านปังกิวกับวาวีอ่ะ เห็นวาวีเลยนะถ้าขึ้นตรงนั้นนะแต่ถ้าขึ้นไปบนชั้นบนสุดก็ นั่นก็จะสูงกว่าครับ
10 กว่าปีครับเกือบ20 ปีครับไม่ได้มาครับ
เดี๋ยว
เวลาถือกล้องมันต้องถือนิ่งๆถ้าถืออย่างนี้ไม่ได้ในภาพมันไม่
ใช่ไหม
มันภาพมันเคลื่อนแล้วมัน โอ้อันนี้ก็คือ อย่างก็ บ้านกาผี หลังแรกบ้านหลวงจ้อยจำได้อยู่
ดอยกาผี
นู่นบ้านใหญ่บ้านกลางเรานู่นเนาะ
ครับทางไอ้ที่โผล่มาทางเขาน้อยๆนั่นจะเป็นบ้านของไอ้
โรงเรียนตรงไหนวะ
ไพบูลย์อะ
โรงเรียนเราไม่เห็นวะ
โรงเรียนน่าจะตรงสีส้มนี่กะแม่นก่อ สีส้มนี่ที่ไหนอ่ะ นี่ เจ๊
บางกิ่ว
บางกิวอยู่ฝั่งนี้
อ๋อบ้านใหญ่บ้านใหญ่มาหลบมาหลบดอยเขาเนี่ย
ปูนก็ไปทางบ้านวิทยาบ้านสามแยกที่เห็น
เนี่ยไอ้พวกนี้มากินประมาณนี้น่า
แม่นอยู่ มากินแล้วก็ขว้างเรี่ยราดนิสัยไม่ดี
แต่อากาศถือว่าใช้ได้นะ ตอนนี้เที่ยงวันครับ เที่ยงกว่าๆแต่ไม่ร้อน
ยังเย็นสบายอยู่ <laughs> ไม่ร้อนแดดก็ไม่ร้อน ถ้าตกตอน
ห้องน้ำมีไหม
นี่กะ
เวลาเขากางเต็นท์ห้องน้ำ
พูดแล้วห้องน้ำอยู่ท่าน
สีแดงนั่นเหรอ
แม่นครับ ปูนก็พอเห็นท่าตอน ตรงนั้นอะ ข้ามเขา ลูกลูกเนี่ยเส้นกลางเนี่ย ลูกนี้ไปกับฝั่งปูนก็เป็นพม่าละ
เนี่ยนะแถวเนี่ยนะ
ครับ แนวเขาเนี่ย
เป็นพม่าก้า
พม่ากะ
เป็นเขาใหญ่เขาสูงๆก้า
เนี่ยครับตรงแหลมๆเนี่ยเขาเนี่ยตัดเนี่ยเขา แล้ว เขตแบ่ง เขตแดนของประเทศไทยกับพม่าเนี่ย เขาแนวเขาเส้นเนี่ย เส้นกลางที่เราเห็นเนี่ยครับ ข้ามฝั่งพุ่นไปเป็นพม่า เอา
ก่อน มีคนทำที่เชือกขึ้น
อันนี้ใครจะมานี่ต้องแนะนำเพื่อเอากล้องส่องทางไกลมาตัวจะได้พอได้เห็นที่ไกลๆพอเห็นตึงเจียงไฮ้เจียงใหม่
เห็นรอบบางวันหมอกทะเลหมอกนี่แหละครับจุดชมทะเลหมอก360องศา
ถ้าใครโชคดีก็แต่ถ้าฤดูฝนมันก็มีนะทะเลหมอก
ช่วงนี้ช่วงหนาวๆนี่ก็มีอยู่
มีแต่ต้อง ถ้าโชคดีตอนเช้าๆก็จะเห็นเต็มหมดแหละ